ครับโดยตำนานของเกาะคำชะโนดแห่งนี้นะครับได้มีบันทึกข้อมูลไว้ว่าในอดีตการอันไกลโพ้นที่สถานที่แห่งนี้ได้มีพญานาค2ตัวอาศัยอยู่โดยพญานาคตัวแรกมีนามว่าสุทโธนคราชส่วนอีกตนหนึ่งมีนามว่าพระยาสุวรรณนาคซึ่งพญานาคทั้งสองตนนี้เนี่ยเป็นพญานาคที่เป็นเพื่อนซี้สนิทกันมากอยู่ร่วมกินอยู่ร่วมอาศัยกันมาเป็นระยะเวลานานแต่ทั้งคู่ในขณะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะมีการตั้งกฎขึ้นมาหนึ่งอย่างเพื่อไม่ให้มีการเกิดการทะเลาะวิวาทกันโดยกฎข้อนั้นเนี่ยนั่นก็คือทั้งคู่จะแบ่งเวลาหากินเป็นกลางวันกับกลางคืนซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้เหยื่อมาหรือใครได้อาหารมาก็จะต้องนำมาแบ่งกับอีกฝ่ายให้แต่สุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็เกิดการทะเลาะกันจนได้ถ้าเอาตามข้อมูลเนี่ยเขาได้ลงไว้เนื่องจากว่าได้มีอยู่วันหนึ่งสุทโธนาคราชเนี่ยเขาได้ไปออกล่าหาอาหารปรากฏว่าเขาจับได้ช้างขึ้นมา1ตัวเขาเลยได้ทำการแบ่งช้างให้กับพญาสุวรรณนาคแต่พอถึงเวลาที่พญาสุวรรณนาคไปล่าอาหารมาปรากฏว่าพญาสุวรรณนาคเขาจับได้เพียงเม่นตัวเล็กๆที่มีหนามแหลมคมมากๆซึ่งพอนำมาแบ่งอาหารกับสุทโธนาคราชเนี่ยปรากฏว่าสุทโธนาคราชไม่พอใจเป็นอย่างมากและมีความคิดเกิดขึ้นมาในหัวนั่นก็คือความเสียเปรียบและความเอารัดเอาเปรียบกันซึ่งตรงจุดนี้ทำให้สุทโธนาคราชเนี่ยไม่พอใจพญาสุวรรณนาคเป็นอย่างมากถึงขั้นที่ว่าทำสงครามและการทะเลาะกันครั้งนี้มีระยะเวลานานกว่า7เดือนเลยครับและในเวลาต่อมาเนี่ยหลังจากที่พญานาคสองตนนี้ได้ทะเลาะกันก็ได้เกิดเหตุวิปโยคมากมายทั้งที่เกิดขึ้นบนโลกและบนสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟ้าร้องแผ่นดินไหวเกิดเหตุธรรมชาติต่างๆนานามากมายจนถึงขั้นที่ว่าพระอินทร์ที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยต้องลงมาที่โลกมนุษย์และมาทำการปรามสองพญานาคนี้ไว้พร้อมกับแก้ปัญหาให้กับสองพญานาคตนนี้ด้วยการให้ทั้งสองเนี่ยแข่งขันกันสร้างแม่น้ำออกมาให้มีคุณประโยชน์มากที่สุดโดยมีภูเขาพญาไฟขั้นกลางและมีกฎตรงที่ว่าห้ามทั้งคู่ละลานหรือก่อกวนอีกฝั่งในการสร้างแม่น้ำถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งก่อกวนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยสะดุดกับการทำงานหรือไม่สามารถทำงานได้พญานาคตนนั้นก็จะถูกเผาไหม้ด้วยเวทมนต์ของพระอินทร์อย่างทันทีเลย